น้องออมเป็นเด็กที่ขยันและช่วยเหลือเพื่อนๆเสมอ วันหนึ่งคุณครูประกาศว่าจะเลือกหัวหน้าห้องคนใหม่ น้องออมไม่คิดว่าตัวเองจะได้เป็นแต่เพื่อนๆหลายคนต่างก็พูดว่า เราอยากให้น้องออมเป็นหัวหน้าห้อง
Okay.
เมื่อถึงเวลาลงคะแนนเสียงเพื่อนๆโหวตให้น้องออมเป็นหัวหน้าห้องมากที่สุด น้องออมตกใจและดีใจมาก คุณครูยิ้มและพูดว่า น้องออมเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบครูเชื่อว่าเธอจะเป็นหัวหน้าห้องที่ดีได้
Okay.
น้องออมรับตำแหน่งด้วยความภูมิใจเธอช่วยจัดการงานในห้องเรียนและคอยดูแลเพื่อนๆอย่างดีทุกคนในห้องต่างก็ชื่นชมและสนุกกับการทำกิจกรรมร่วมกับน้องออม ผมชื่อโตโน่ครับ โตขึ้นผมอยากเป็นหลายอย่างเลย อยากเป็นคนขายลูกโป่ง อยากเป็นชาวสวน แต่เพื่อนชวนผมเล่นเกมก่อน หรือเป็นนักตกปลาดี นักเดินป่าผมก็อยากเป็นนะ ผมจะได้มีเพื่อนเป็นกระต่าย และมีเพื่อนเป็นไดโนเสาร์ ผมก็อยากเป็นนักบินอวกาศ อยากเป็นช่างถ่ายภาพด้วย อยากมีเพื่อนเป็นซอมบี้555 จริงๆ แล้วนั้น ผมอยากเป็นคนรวยต่างหากล่ะ อีกพลอยเป็นเด็กที่ใจดีและมักช่วยเหลือเพื่อนๆ แต่วันหนึ่งพลอยโดนเพื่อนชื่อจ๋าแกล้งจ๋าเอาดินสอของพลอยไปซ่อน พลอยหาดินสอไม่เจอเลยรู้สึกเศร้า ตอนบ่ายคุณครูสอนเรื่องการทำดีและการมีน้ำใจจ๋าเริ่มรู้สึกผิดที่แกล้งพลอย หลังเลิกเรียนจ๋ามาหาพลอยและพูดว่า ขอโทษนะพลอยเราแค่ล้อเล่นไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอเสียใจ
Okay.
พลอยยิ้มและตอบว่า ไม่เป็นไรจ๋าเราให้อภัยเธอได้ แต่คราวหน้าอย่าแกล้งกันแบบนี้อีกนะ
Okay.
จากนั้นจ๋าก็หยิบดินสอของพลอยคืนให้และชวนพลอยไปเล่นด้วยกันพลอยยิ้มและตอบตกลงทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและไม่เคยแกล้งกันอีกเลย บีมเพิ่งย้ายมาโรงเรียนใหม่บีมรู้สึกเหงาเพราะไม่รู้จักใครเลย ในช่วงพักกลางวันขณะที่บีมนั่งทานข้าวคนเดียว เก่ง เดินเข้ามาทักทาย นั่งด้วยได้ไหม บีมยิ้มและตอบว่า ได้สิ เก่งเริ่มคุยกับบีมถามว่าเขาชอบเล่นอะไรบีมตอบว่า
Okay.
ชอบเล่นฟุตบอล เก่งตาเป็นประกายและพูดว่าเยี่ยมเลย ตอนบ่ายเรามาเล่นฟุตบอลด้วยกันนะ เมื่อถึงเวลาพักบ่ายบีมและเก่งออกไปเล่นฟุตบอลด้วยกันทั้งสองคนวิ่งเล่นและหัวเราะอย่างสนุกสนานบีมรู้สึกว่าตัวเองไม่เหงาอีกต่อไป หลังจากนั้นบีมและเก่งก็กลายเป็นเพื่อนซี้กันพวกเขาเล่นด้วยกันทุกวันและบีมก็มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในห้องเรียน มิกและเพื่อนๆได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านผีสิงที่อยู่ใกล้โรงเรียน เขากับเพื่อนๆจึงไปสำรวจบ้านผีสิง เมื่อเข้าไปในบ้านพวกเขาพบว่าบ้านไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่คิดแต่กลับพบสิ่งของเก่าๆและของเล่นมากมาย ทันใดนั้นมีเสียงหัวเราะดังขึ้นนั่นคือเสียงผีอยู่ในบ้านนี้เขาเป็นผีใจดีขี้เหงาอยู่คนเดียวมานาน ผีบอกกับเด็กๆว่า ฉันเคยเป็นเจ้าของสวนสนุกแต่ไม่มีใครมาเล่นเลย เลยต้องอยู่ในบ้านนี้แทน มิกยิ้มและบอกว่าเรามาทำให้ที่นี่กลายเป็นสวนสนุกอีกครั้งกันเถอะ
Okay.
เด็กๆกับผีช่วยกันทำความสะอาดและจัดของเล่นต่างๆให้พร้อมใช้งานอีกครั้ง เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นบ้านผีสิงก็กลายเป็นสวนสนุกที่สนุกสนาน ผีเองก็มีความสุขที่ได้เห็นเสียงหัวเราะและความสนุกสนานกลับมาอีกครั้ง ไมค์รอคอยวันนี้มานานเพราะเป็นวันทัศนศึกษาของโรงเรียน ไมค์และเพื่อนๆตื่นเต้นมากที่ได้ไปสวนสัตว์ด้วยกัน เมื่อถึงสวนสัตว์ครูพาเด็กๆไปดูสัตว์หลากหลายชนิดทั้งช้างยีราฟสิงโตและหมีแพนด้า ไมค์ชอบยีราฟมากที่สุดเพราะมันคอยาวและดูน่ารัก แล้วครูก็พาไปดูการแสดงโชว์ของแมวน้ำที่กระโดดน้ำและเล่นบอลได้อย่างเก่ง ไมค์และเพื่อนๆหัวเราะและปรบมือเสียงดังทุกคนสนุกสนานและมีความสุขมาก เมื่อถึงเวลาจะกลับบ้านน้องไมค์บอกกับเพื่อนๆว่าอยากมาทัศนศึกษาบ่อยๆจังเลย เพราะมันสนุกมาก ต้นฝันอยากไปสำรวจดาวอังคาร วันหนึ่งเขาฝันว่าตัวเองได้ขึ้นยานอวกาศไปยังดาวอังคาร เมื่อยานลงจอดต้นพบว่าดาวอังคารเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตน่ารักที่เรียกว่ามาตี้ พวกมาตี้พาต้นไปสำรวจภูเขาสีแดงและทะเลทรายที่เต็มไปด้วยหินรูปร่างแปลกๆ
Okay.
ต้นยังได้ทดลองกระโดดสูงๆบนดาวอังคารเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเบากว่าโลก เขาสนุกกับการลอยตัวในอากาศและเล่นซ่อนหากับมาตี้จนหัวเราะไม่หยุด ก่อนที่จะต้องกลับโลกมาตี้ให้ของขวัญน้องต้นเป็นก้อนหินสีแดงที่ส่องประกาย ทันใดนั้นน้องต้นตื่นขึ้นและพบว่าตัวเองยังอยู่ในห้องนอน เขายิ้มและคิดว่าแม้มันจะเป็นแค่ความฝันแต่มันก็เป็นการผจญภัยที่เขาจะไม่มีวันลืม มีซอมบี้ตัวหนึ่งชื่อซอมบี้ซัน ซอมบี้ซันรักในการเต้นและการร้องเพลงมาก ซอมบี้ซันฝึกซ้อมเต้นทุกวันเพราะเขาอยากเป็นไอดอล วันหนึ่งมีการประกวดความสามารถและซอมบี้ซันตัดสินใจลงสมัครแข่ง ทุกคนต่างตกใจที่เห็นซอมบี้ซันขึ้นเวทีแต่พอเสียงเพลงเริ่มซอมบี้ซันก็เริ่มเต้นและร้องเพลงอย่างสนุกสนาน ทุกคนในที่นั่นตะลึงกับความสามารถของเขา หลังจากการแสดงจบ ซอมบี้ซันได้รับรางวัลชนะเลิศและกลายเป็นไอดอลคนใหม่ของเมือง จากนั้นมาซอมบี้ซันก็มีแฟนคลับมากมาย ซอมบี้ซันรู้สึกมีความสุขที่ได้เป็นตัวของตัวเองและได้รับความรักจากคนรอบข้าง ที่บ้านร้างเก่าๆมีผีหลายตัวเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย พวกเขาคิดว่าทำไมเราต้องมานั่งหลอกคนอย่างเดียว เรามาจัดปาร์ตี้กันดีกว่า เมื่อถึงเวลาผีน้อยโมจิจัดเตรียมไฟสลัวๆและเปิดเพลงสนุกๆ ผีทุกตัวเต้นรำและหัวเราะกันอย่างสนุกสนานและแข่งกันว่าใครจะแต่งตัวได้ตลกที่สุด ในขณะที่ปาร์ตี้กำลังดำเนินไปเด็กๆในหมู่บ้านบังเอิญเดินผ่านบ้านร้างนั้น พวกเขาเห็นแสงไฟและได้ยินเสียงเพลงดังออกมาจึงตัดสินใจแอบดู เมื่อเด็กๆเห็นผีจัดปาร์ตี้แทนที่จะกลัวพวกเขาก็หัวเราะและตัดสินใจเข้าไปร่วมสนุกด้วย ผีและเด็กๆเต้นรำและเล่นเกมด้วยกันจนดึกดื่น ป่านแอบเอาแมวชื่อเจ้ามะลิมาโรงเรียนด้วย ป่านแอบซ่อนมะลิไว้ในกระเป๋าทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งมะลิเริ่มร้องเมียวเมียวตอนที่ครูสอนอยู่ เพื่อนๆหันมามองป่านป่านหน้าแดงและพยายามทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่เจ้ามะลิไม่ยอมหยุดร้อง คุณครูหันมาถาม เสียงอะไรอ่ะ หนูป่านยอมรับสารภาพ ขอโทษค่ะคุณครูหนูแอบเอาแมวมาที่โรงเรียน คุณครูยิ้มและพูดว่า แมวน่ารักมากแต่โรงเรียนไม่ใช่ที่สำหรับสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะ เพื่อนๆต่างหัวเราะและบอกว่า คราวหน้าพามะลิมาเล่นที่บ้านเรานะ หนูป่านยิ้มและตอบ ได้เลยแต่ตอนนี้ต้องพามะลิกลับบ้านก่อนแล้ว